ถ้าขี้บ่ออกหรือว่าถ่ายบ่ออกบอกเสม เสมจัดให้ จัดให้เลย
เยียะใด
เอาซวกเลย
ซวกหาห่าหยัง ไอ้ควาย กูขี้ฮาก็ฉีกหมดแล้วก่ะ
อะจืบ พอดเมดิก้า มะขาม เจลลี่มะขาม นี่เลยครับ
อันนี้ของฮา
หั้น
ฮาจะเอาไปชง ฮาบ่ต้องได้เอาหมากกล้วยเต้ดซวกก้นแน่ อันเนี้ย
เออ
รับรองชงแล้ว กิ๋นแล้วปุ๊บ รับรองถ่ายแน่นอน
โอเค จัดไป
เข้าใจ๋ไอ้เสม เดี๋ยวอนามัยเปิ้นจะปิดละ
พอผมรอลุงชัยตั้งแต่วาแล้ว แล้วลุงชัยก็จ๊าคนเดียว แล้วมาเฮ่งผมได้อย่างใด
ใจ้แหละ เดี๋ยวอนามัยเปิ้นจะปิดละ
แล้วเฮาจะต้องไปบอกเปิ้นอย่างใดอะ ขึ้นรถก่อน มาขึ้นรถ ลุงชัยมาขึ้นรถ อ๋อ บ่ใจ้ แล้วเฮาจะบอกเปิ้นอย่างใด ลุงชัย
บอกว่าฮาถ่ายบ่ออก
อ๋อ ถ่ายบ่ออก ถ้าเป๋นภาษากำเมืองก็คือ
ขี้บ่ออก
เออ ขี้บ่ออก ไปขึ้น กุญแจมันไหนไปเลยนะ กุญแจไหม ไป ขี้บ่ออก ได้กี่วันละ
ได้ 2-3 วันละ
สอง ขี้ โอ้ เรื่องง่ายๆ หน้อยเดียว ฮะ รอลุงชัยไปหาหมอเนี่ยหยัง บะกล้วยเต้ดมีหั้นลอ บะกล้วยเต้ดมีหั้นลอ
เนี่ยใด แต่ขี้จะต๋ำส้มหื้อฮากิ๋นเหรอ
โอ้ มา ดักปากก่อน มานี่ เด็ดเอาเลย มา แก้ปัญหาได้เลยอะ นี่ เลือกเอาแก่นมะแงม นี่ โอ้โห โธ่ เนี่ย แก้ปัญหาได้เลย ถ้าขี้บ่ออกหรือว่าถ่ายบ่ออก บอกเสม เสมจัดให้ จัดให้เลย
เยียะใด
เอาซวกเลย
ซวกหาห่าหยัง ไอ้ควาย กูขี้ฮาก็ฉีกหมดแล้วก่ะ
โอ้ มัน
ขี้หมอมันแก่นนะ
ไปหาหมอจะเสี้ยงสตางค์เนอะ
บ่เสี้ยง อนามัยเปิ้นตึงแจกยาฟรี
โอ้ บ่ต้องเลย ลุงชัยซวกได้ก่อ
บ่ได้
โอ้ บ่ได้ เดี๋ยวผมซวกหื้อ มา มาถอดเตียว
บ่ได้
มาถอดเตียว
บ่ได้
ผมจะเป๋นคนซวกลุงชัยก่อ
มาอนามัย
ฮับประกันว่าโพ่ โพ่ โพ่
มันบ่โพ่ กูขี้ฮาฉีกแน่ๆ
ลุงชัยไปอู้ยัดเอ้ย
ไปอนามัย ไปขอยาเปิ้นมาหื้อฮากิ๋น เข้าใจ๋ไปโวย เดี๋ยวเปิ้นปิดละ
โอ้ รำคาญลุงชัยเนอะ เอาอี้ เดี๋ยวผมโทรไปปรึกษาหมอดีกว่า
เออ
ง่าย โทรไปหาหมอปุ๊ เดี๋ยวโทรหาหมอปุ๊ กำบะกล้วยเต้ดอมไว้ก่อนก็ได้ ฮัลโหลครับผม หมอปุ๊ โอ้ ผมจะปรึกษาหน่อยครับ พอดีก็ลุงชัยเปื้อนผมนะครับ พอดีเปิ้นขี้บ่ออกครับหมอ หมอเปิดคลินิกก่อครับ เปิด อ๋อ อ๋อ บ่ใจ้ หมอทำฟันอย่างเดียว หมอทำฟันอย่างเดียว เฮาไปปรึกษาเรื่องขี้บ่ออกมันไปได้ปะ
ก็เปิ้นทำฟัน หื้อคิงไปปรึกษาเรื่องขี้บ่ออก
เออ ขี้บ่ออก โทรบ่ได้แล้ว ปรึกษาบ่ได้แล้ว ไป มา ไป เดี๋ยวผ่อน้ำมันรถกำเน่อ เดี๋ยวผ่อน้ำมันรถกำ เดี๋ยวผ่อน้ำมันกำบ่า เอ้ย อะจืบ พอร์ตเมดิก้า มะขาม เจลลี่มะขาม นี่เลยครับ
อันนี้ของฮา
หั้น
ฮาจะเอาไปชง ฮาบ่ต้องได้เอาหมากกล้วยเต้ดซวกก้นแน่ อันเนี้ย
เออ
รับรองชงแล้ว กิ๋นแล้วปุ๊บ รับรองถ่ายแน่นอน
โอเค จัดไป ไม่มีปัญหา นี่ของผมครับ อันนั้นมัน <laughs> เก่าล้าหลังไปละ อันนี้มาใหม่ครับ อันนี้มาใหม่ฮะ
โอ้ อันเนี้ยของฮา
อันนี้แน่นอน เป็นเจลลี่แก้บดูดฮูดเข้าปากได้เลยครับ
ของฮาชอบแบบนี้ ฮาชงน้ำกิ๋น
โอ้ย ของลุงชัยมันเก่าแล้วครับ ของผมมันรุ่นใหม่ครับ พอร์ตเมดิก้าเจลลี่รสมะขาม กิ๋นง่าย ถ่ายคล่อง โอ้ย ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลย อากาม นี่ ผมจะบอกหื้อ นี่ วิธีการกิ๋น นี่ ซองละ 39 บาท หาซื้อได้ในเซเว่นทุกสาขา ผ่อ กิ๋นง่ายไปง่ายผ่อ ลุงชัย ต๋ามีมอนก่อ อื้อหือ เป๋นไงบ้างครับ สุดยอด
Nice.
อะตืบเลย
อ๋อ เอาของคิงไป เดี๋ยวฮาไปชงกิ๋นของฮาคนเดียว ไฟเบอร์มะขาม นี่ ไอ้เสม ของฮาก็มีไฟเบอร์มะขาม รับรองกิ๋นดีง่ายกว่าคิงก่อน หอม กิ๋นง่าย ถ่ายคล่อง
A few moments later.
โอ้ย บ่าห่า บ่าลังมาต๋ายนี่แล้วก็บ่า อุ้ย มาจ๋าแต๊จ๋าว่า
ก็ฮาขี้บ่ออกหลายวันน่ะ เดี๋ยวก่อน
มันจะรอบ่ได้นะครับป้อ มันจ่อมานี่แล้ว
หยัง
จ่อมานี่แล้วเนี่ย
คิงจะเข้ากะ
เออ
คิงจะเข้าอี้ เอาบ่า ฮาถ่ายเสร็จแล้ว พอฮากิ๋นน้ำมะขามไฟเบอร์ ฮาเสร็จแล้วบ่า อ๋อ
นี่ก็ตะคิงบ่า เจลลี่ไฟเบอร์แล้วนะ
ฮาเสร็จแล้วบ่า อ๋อ ตะคิงบ่า
แท็กทีม
อะจืด โอ้ยเซม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมันเนี่ย
อ้าว